สวัสดีน้องๆ หนูๆ ทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่รายการชาดกสนุกคิดครับ เป็นรายการที่เล่าเรื่องราวชาดกที่มีทั้งความสนุก และแง่คิดดีๆ มาให้น้องๆ ได้ฟังกันครับ อ่ะแนะนำรายการกันไปพอสมควร ขอแนะนำตัวเองด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมพามธนดลนะครับ วันนี้ขอ แทนตัวเองว่าพี่พามก็แล้วกัน พี่พามเนี่ยมีเรื่องราวชาดกหลายเรื่องจะเล่าให้น้องๆฟัง แต่พี่พามขอคิดก่อนนะว่าวันนี้พี่พามจะเล่าอะไรให้น้องๆฟังดี มีเรื่องหมูป่าท้า
โอ้โทษทีพาม
อ้าวเบล ไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมหน้าดูมูทู่อย่างเงี้ย
จะไม่ให้มูทู่ได้ยังไงล่ะ วันนี้ฉันตั้งใจจะซื้อกาแฟมาให้เธอนะ แต่ว่าพอฉันไปถึงร้านกาแฟเนี่ยคิวยาวมาก ฉันต่อคิวนานมาก อยู่ๆก็มีคนนึงเดินเข้ามาแล้วก็มาแซงคิวคนข้างหน้าฉัน แล้วเขาก็ทำแบบเนี้ย ฉันเป็นลูกค้าประจำ ฉันจะเอาก่อน ฉันต้องได้ก่อนคนแรก
เขาพูดอย่างนี้เลยเหรอเบล
เขาพูดแบบนี้เลยเขาทำแบบนี้เลย แล้วฉันก็เลยไม่ได้ซื้อกาแฟสักทีเพราะว่าเขาเนี่ยมัวแต่ทะเลาะกัน แล้วมันก็ถึงเวลานัดเธอแล้วด้วย ฉันก็เลยมาหาเธอก่อนนี่ไงล่ะ
ลูกค้าคนนี้นี่ไม่น่ารักเลยนะครับน้องๆ แต่เบลพามีชาดกอยู่เรื่องหนึ่งที่เนื้อเรื่องคล้ายๆกับที่เบลไปเจอมาด้วย
จริงเหรอคะยังไงล่ะ
อยากฟังไหม
อยากสิ ถ้าบอกว่าคล้ายก็ต้องอยากฟังอยู่แล้วล่ะ
เรื่องหมูท้าราชสีห์น้องๆอยากฟังกันหรือเปล่าครับ ถ้าอยากฟังเนี่ยพูดตามพี่พามนะครับ ให้พูดว่าชาดกสนุกคิด ฉากยังไม่เปลี่ยนเลยอะเบล
สงสัยจะเบาไปค่ะพี่พาม
ขอดังกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ
อืม
งั้นไปชมกันเลย
สุกรชาดก ว่าด้วย หมูท้าราชสีห์ ในอดีตเมื่อนานแสนนานมาแล้ว ในเมืองพาราณสี ณ ป่าใหญ่อันอุดมสมบูรณ์ มีทิวเขารายรอบอยู่ มีสระน้ำใหญ่สะอาด เป็นแหล่งอาศัยของบรรดาสัตว์น้อยใหญ่ได้ดื่มกิน บริเวณใกล้สระแห่งนั้น มีพระดาบสหลายตนมาสร้างศาลาอาศัย บำเพ็ญเพียรอยู่ด้วยความสงบสุข ในป่านั้นเอง มีหมูป่าตัวใหญ่ นิสัยเกเรอยู่ตัวหนึ่ง มันชอบวางท่าอวดเก่ง และรังแกสัตว์ตัวอื่นๆอยู่เสมอ
โห เหรอ นี่แน่ ว้าว
แต่เจ้าหมูป่าก็ไม่รู้หรอกว่า บนเนินเขาไม่ไกลจากที่มันอยู่ มีสิงโตหนุ่มผู้แข็งแกร่งอาศัยอยู่ด้วย
หืม อืม
สิงโตหนุ่มผู้แข็งแกร่งมักออกล่าเหยื่อเป็นอาหารในป่านั้นอยู่เป็นประจำ สิงโตหนุ่มก็ไม่เคยพลาดเป้าเลยสักครั้ง
โห โห โอ้
ในวันนี้ก็เช่นกัน หลังจากอิ่มแปร่จากเหยื่อตัวใหญ่แล้ว สิงโตหนุ่มก็รู้สึกหิวน้ำขึ้นมา มันจึงไปที่ลำธารเพื่อกินน้ำ ขณะที่มันกำลังก้มตัวลงกินน้ำ มันก็มองเห็นตัวอะไรแวบๆวิ่งผ่านไป
หืม
สิงโตหนุ่มสงสัยจึงเดินตามไปดูด้วยความอยากรู้อยากเห็น
หืม อืม
เจ้าหมูป่าที่วิ่งอยู่อย่างกระหืดกระหอบ
อืม
ก็วิ่งมาเจอกับสิงโตหนุ่มพอดี ทั้งสองก็ได้เจอหน้ากันเป็นครั้งแรก เมื่อทั้งคู่ได้สบตากัน
ยา เจ้านี่จะกินเราหรือเปล่านะ
วันนี้ข้ากินอิ่มจนอืดแล้ว แต่คราวหน้า เจ้าหมูอ้วนตัวนี้ไม่รอดแน่ ข้าจะจับกินให้ได้
สงสัยเจ้าสิงโตนี่คงกลัวเรามากจึงเดินหนีเราไป เฮ้ย เจ้าจะรีบหนีไปไหนกัน แน่จริงก็มาสู้กับข้าเลยนะ ในเมื่อข้ามีสี่เท้า เจ้าเองก็มีสี่เท้าเหมือนกัน ก็มาสู้กันเซ่ หรือเองกลัวข้าถึงต้องหนีไป
หน่อยแน่เจ้าหมูอ้วน วันนี้ข้ากินอิ่มแล้ว จะไม่สู้กับเจ้าหรอก ถ้าอยากจะสู้กับข้านะ ก็รออีก7 วันเถอะ ถึงตอนนั้นข้าจะมาสู้กับเจ้า ถ้าถึงวันนั้นแล้ว เจ้าอย่าหนีไปแล้วกัน
<laughs> อีก7 วันข้าไม่หนีไปแน่ ส่วนเจ้าอย่าหนีไปเหมือนวันนี้อีกนะ <laughs> ให้มันรู้ไปว่าใครคือเจ้าป่าที่แท้จริง <laughs>
โอ้โหสนุกจังเลยอยากรู้ต่อแล้วค่ะพี่พามเล่าต่อเลยได้ไหมอ่ะ
โอ้โหได้อยู่แล้วเบลแต่ตอนนี้พามนะคอแห้ง พามหิวน้ำ
อ๋อเราลืมซื้อกาแฟไว้พามนี่เมื่อเช้าเนี่ย
ใช่เบลลืมซื้อให้พาม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปซื้อกาแฟแล้วกลับมาต้องเล่าต่อให้ฟังนะคะ
ได้ขอตัวพวกเราเนี่ยไปดื่มน้ำดื่มกาแฟกันให้ชื่นใจก่อนนะครับเดี๋ยวผมมาเล่าต่อ
กันเลย